สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแกะดูกลไกเทปข้างในมัน ว่ามันเป็นยังไงยี่ห้อ Honda นะที่เสียแล้วแต่ว่าใช้ได้ครับ เมื่อเราเปิดฝามา ตัวนี้มีไหมไหมไม่มี ตัวนี้มันมีเนาะ ผมว่าวอลลุ่มมันเสีย อ่ะมา เดี๋ยวผมจะ แบบไม่มีไฟกันนะเมื่อเราใส่เทปเนี่ยไอตัวแง่งเนี่ยมันจะไปผลักกลกับเทปนะ ไอเทปเนี่ยมันจะไปผลักกลอันนี้แล้วมันก็จะดัน ให้หัวอ่านเนี่ยมันอ่านเนี่ยหัวอ่านอยู่ตรงนี้ เห็นไหมหัวอ่าน เมื่อเรากดปุ่ม eject หัวอ่านจะอยู่ที่เดิมแต่ว่าไอเจ้าตัวเนี้ยมันจะเด้งออกมา อ่า นะ กระตุ้นมัน eject ลำบากเลยนะ ใช้ได้ละ อันนี้ผมลองพ่นไฟดูนะ โอเคนะเครื่องออนแล้ว เครื่องออนอยู่บ้าง เออ อะไรอ่ะ มา
สำออยมัน
เมื่อเทปเนี่ยมันผลักกับกลอันเนี้ยมันก็จะ ควรสั่งมันจะมีเซ็นเซอร์แล้วก็จะสั่งให้มอเตอร์ตัวนี้มันหมุน นี่อันนี้ฝั่งนี้หมุนนะเมื่อเรากดปุ่มกอตัวนี้
อ่าแล้วทำไมก๊อกนี้ไม่แรงอ่ะ
ฮะ
ทำไมอันนี้ไม่แรงอ่ะ
รู้
อ่ะมันไปกลับไม้ฝุ่นตรงนี้ แต่ว่าพอเมื่อผมกดอีกรอบหนึ่งจะหมุนมาฝั่งนี้ เมื่อผมกดปุ่มนี้ คือปุ่มอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวผมไปลองไปผลักกลไกมัน
โอ๊ยเป็นยังไงวะสิ่งโรคจิต
ก็มันเกะกะ
โอ้คนอื่นเขาเดินได้ทำไมมึงเดินไม่ได้อ่ะ
เออต้องก้าวขายาวมากกว่าเดิมอีก
โรคจิตปะเนี่ยมึงอ่ะ
เนี่ย แรงปื้ดเลย
อันนี้มันสูงกว่าแรงดันไม่มี
ต้องการเนี่ย
อ่ะ ผลักกลกลับ อ้าว
ดันไม่ได้
ไม่ eject เว้ย เว้ย สั่ง eject อยู่นะกำลังสั่ง eject อยู่
อ๋อแรงดันไม่มี
อืมจะ eject ละ ไม่ eject ออกเลย
โตไปนั่งบนโต๊ะเรียบร้อยนั่งทำตามไป
อ่ะเอาใหม่นะ โอ้
เตรียมตัวนอนได้แล้วลูกพรุ่งนี้ตื่นแต่เช้า
ย eject โอ้ยดูนะ เอาใหม่ ยุยมันตัดเองมันเลยนะ อืม เจ้านี่ทำ มอเตอร์มันหมุน มันอะไรปกติ แต่มันไม่มีเสียงออก เจ้านี่นะ อีเจก อุ้ย กลัวเจ็บ ของ Honda กับรุ่นอื่นเนี่ย ของ Honda ของ Toyota ของ Mazda คล้ายๆกันนะ หลักการทำงานคล้ายๆกัน ไปเลยเว้ยเอาไปเจ้านี่ อ่ะ eject ไม่ยอม eject เดี๋ยว มันต้องกดดันสุดมันเลยนะ สุดมันเลยนะ โอ้ ตัด eject อ่ะ อันนี้คือ เทปเข้ามาผลักกล แบบนี้ หมุน หมุน เทปใช้ได้ปกติ แต่ว่ามันไม่มีเสียง อาการแปลกอย่างหนึ่ง ผมลองใส่เทปจริงๆนะ คลิปหน้า ตัวนี้ก็ใช้ได้ ใช้ได้นะ ตัวนี้ เดี๋ยวผมใส่ฝามันคืน มาเครื่องไอว่าบ้าง เครื่องนี้มันไหม้แต่ว่าใช้ได้นะ มันตัวอะไรไหม้ก็ไม่รู้ อันนี้ต้องลองเปลี่ยน ขันน็อตสองตัวนี้เหมือนเดิม เอาไขควงไม้หน่อย เอาครับ ขัน
เย็นนะ เย็นนะ
เย็นนี้
โอ้ไม่ยอมหันไปมอง
เปิดแฟลช ใส่ มาผลัก โอ้ ไอ้เนี่ยไหม้เลยนะฝา ตัวอะไรไหม้วะ ตัวอะไรไหม้ มันอยู่ตรงนี้นะ ฝามันอยู่ตรงนี้ มันอยู่แถวๆ ไอ้ เกิน มันไหม้เลยดูดิ
ไม่ต่อนะ
ฝา ก็ไม่ได้ต่อผิดขั้วนะ มันอะไรไหม้อ่ะ ไม่รู้อะไรไหม้อ่ะ หาไม่เจอว่าอะไรไหม้ มันเป็นรอยไหม้ แต่ว่าไม่รู้ว่าอะไรไหม้ ไม่รู้ว่าอะไรไหม้ ไอ้นี่มันระเบิดปะเนี่ย ไอ้ไอ้เจ้าเนี่ย มันมีรู ไม่น่าเกี่ยว นี่ไม่เกี่ยวไอ้ตัวนี้มันมีเสียงปกตินะ อ่ะ มาดูกลก่อนละกัน มาดูกลก่อน เดี๋ยวหันหน้ามาให้ หันหน้าให้ นี่คือเทปมา โอ้ มันเป็นฝาแบบปิดอะ มัน ดูลำบากนะ ไอ้เจ้าเครื่องเนี้ย อันนี้เทปมา เทปมานะ เดี๋ยวผมเอาแขนควงสอด นี่ มาถึงนะ เห็นไหม มาถึงนะ เนี่ยมาถึงกันนะ มา มาเสร็จแล้วมันก็ผลักกลไกตัวนี้นะ นี่หวีผลักมันเลย แล้วมันก็ เล่นอะไรของมันเนี่ย อ่ะอันนี้มันทะลุออกมานะ อ่ะ แล้วถ้าเรากด eject ไอ้ตัวนี้เก็บ อันนี้กดนุ่มนวลกว่า อันนี้มันแข็งมาก ไอ้ Honda เนี่ย แข็งมาก เอาใหม่ นี่ โอ้ยเจ้านี่มันผลักคล้ายๆตัวนี้เลย หลักการทำงานคล้ายๆกัน eject เดี๋ยวผมลองป้อนไฟดูนะว่ามันจะขึ้นว่าอะไร ตัวนี้ผมไม่แน่ใจนะว่ามันเล่นเทปได้หรือเปล่า มา ป้อนไฟมาแล้ว คีบยากคีบเย็นมา เปิดสวิตช์ ประตู อ่ะไฟไม่ติดอ่ะ ฟิวขาดไหม โอ้ย สงสัยต้องไปเอาเครื่องนั้นมาละ แบตหมด แบตไม่ขึ้นแล้ว ไม่ มอเตอร์ไม่หมุนแล้ว จอไม่ขึ้นแบตหมดนะ ต่อตรง เว้ยผมปิดสวิตช์อยู่ แป๊บหนึ่งนะ อ่ะเมื่อกี้มันขั้วมันหลวม อ่ะติดนะ อ่ะขีดเลย อ่ะ อันนี้ปิดเบาไปก่อน เดี๋ยวเรามาจะมาดูกัน ไอ้มอเตอร์หมุนนะ ที่แน่ๆเนี่ยไอ้เจ้าเนี่ยมันไม่หมุน สายว่าผมจะผมว่า สายไอ้สายพานมันน่าจะขาดไปซะแล้ว สายพานอ่ะ มันหลายปีแล้ว รีเจ็ค ผมว่าสายพานมันขาดตัว เออผมไม่ได้เน้น ผมไม่ได้เน้นเทป